สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำอะไรกันเหรอครับพี่ดิน วันนี้พี่มีนิยายเสียงมาฝากพี่ๆนักอ่านไงล่ะครับ จริงด้วย แต่ก่อนพี่ๆจะไปฟังกัน อย่าลืมกด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะครับ ใช่แล้วครับน้องฟ้า กดที่ปุ่มสีแดงใต้คลิปนี้เลยครับ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดฟังนิยายเสียงก่อนใคร ถ้าพี่ๆพร้อมแล้ว งั้นพวกเราก็ไปฟังนิยายเสียงพร้อม ๆ กันเลยดีกว่าครับ ไปกันเลย สวัสดีครับ วันนี้แอดมีข่าวดีจะบอก มาลุ้นกัน เย้ วันนี้นิยายเสียง Eye Contact เพียงสบตาเล่ม 2 พร้อมให้โหลดแล้วครับ นิยายดังอันดับหนึ่งของนามปากกานุที่สร้างตำนานและปรากฏการณ์อย่างมากมาย ติดอันดับหนึ่งมาแล้วทุกเว็บไซต์ อันดับหนึ่งนิยายเรื่องฮิตจาก Read a Ride อันดับหนึ่งนิยายมาแรงจาก Fiction Lock อันดับหนึ่งนิยายยอดอ่านสูงสุดจากธันวาลัย และเป็นนิยายวายที่ติด Top Chart 30 เว็บ Read a Ride มาอย่างยาวนานถึง 1 ปี 7 เดือน ปัจจุบันติด bestseller ขายดีร้านนายอิน B2S และ MEB eBook ยอดอ่านรวมตอนนี้มียอดอ่านมากถึง 14 ล้านวิว และวันนี้พร้อมให้ดาวน์โหลดในเวอร์ชั่นหนังสือเสียง ที่เป็นเนื้อเรื่องต่อจากเล่มหนึ่งนั่นเองครับ ใครที่ยังค้างคาจากเล่มหนึ่งต้องรีบมาจับจองเล่มที่ 2 มาฟังกันให้จุใจกันแล้วล่ะครับ เพราะในเล่มนี้มีทั้งความสนุก น่ารัก ฟินแบบจิกหมอนกับฉาก NC สุดแซ่บและซึ้งจนหมดทิชชู่ไปเป็นโหลเลยล่ะครับ รับประกันความเข้มข้นแน่นอน พี่ๆท่านผู้ฟังสามารถไปดาวน์โหลดในเว็บไซต์ MEB กับราคาสุดน่ารัก และคุ้มค่ามากเวอร์ รอช้าไม่ได้แล้วนะครับ ลิงก์ดาวน์โหลดแอดจะทิ้งลิงก์เอาไว้ด้านล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ คำเตือน นิยายเรื่องนี้มีเนื้อหาที่มีความรุนแรงทางเพศ ไม่เหมาะสมแก่เด็กและเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้เกิดความเสื่อมเสียต่อวิชาชีพใด ๆ หรือพาดพิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง และไม่ได้มีเจตนาชักจูง ชี้นำให้เกิดค่านิยมทางเพศที่ผิดศีลธรรมอันดีงามทางสังคม ผู้เขียนได้แต่งขึ้นมาจากจินตนาการของตนเองเท่านั้น สถานที่และตัวละครไม่มีอยู่จริง จึงเหมาะสำหรับผู้ฟังที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป เนื้อหาในเรื่องมีศัพท์วัยรุ่นและคำหยาบมากมาย โปรดใช้วิจารณญาณในการ ฟินอ่ะ พลอยฉีกเนื้อปูจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดของหนู ก่อนจะเคี้ยวตุยๆเข้าปากทำหน้าฟิน เล่นเอานรินทร์กลืนน้ำลายตาม เอ้า ยายริน ทำไมแกไม่กินวะ พลอยหันมาถามเพื่อนที่เอาแต่นั่งจ้องตัวเองกิน ไม่ยอมลงมากินสักที คือ ฉันแกะปูไม่เป็นอ่ะ นรินพูดเสียงกระท่อนกระแทนเพราะใจจริงแล้วอยากจะกินแทบขาดแต่ไม่เคยแกะปูมาก่อน พลอยยิ้มขำก่อนจะหยิบปูดำไข่ตัวใหญ่ที่แซกกับแมนย่างเอาไว้มาวางไว้ในจานของตนแล้วใช้ไม้ที่เตรียมมาจากห้องครัวทุบก้ามปูแล้วแกะเอาส่วนเนื้อยื่นใส่จานให้นรินเนื้อตรงก้ามมันอร่อยนะแกลองชิมดูก่อน เดี๋ยวฉันแกะเนื้อตรงตัวมันให้ ขอบใจนะ นรินยิ้มแป้นหยิบก้ามปูก้ามใหญ่ที่พลอยแกะขึ้นมาจากจานก่อนที่จะจิ้มลงน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วงับเข้าไปในปากเนื้อปูสดๆแน่นๆร้อนๆบวกกับน้ำจิ้มสุดแซ่บทำเอานรินนั้นหลับตายิ้มกริ่มเป็นไงบ้างแก ละมุน ปนละลายในปากอ่ะ อร่อย โอ้ยหยุดกินไม่ได้เลยอ่ะ เอานี่สาวๆ พี่แกะให้ แซกยื่นจานที่แกะเนื้อปูให้นรินกับพลอยเต็มจานใหญ่ พลอยถึงกับตาโต หู ขอบคุณมากค่ะพี่แซก นี่หนูแกะคงไม่ได้เนื้อเยอะขนาดเนี้ย <laughs> ที่บ้านพี่อะทำการประมง เรื่องพวกเนี้ยพี่ถนัด ว้าว แบบนี้โอกาสหน้า พาหนูไปเที่ยวบ้านพี่แซกบ้างสิคะ ได้ครับ อยากกินอะไรเพิ่มอ่ะ บอกพี่ละกัน เดี๋ยวพี่จัดการให้ น่ารัก หล่อยังใจดีอีกอ่ะ พลอยส่งยิ้มร่าให้กับแซกก่อนจะวางจานเนื้อปูที่แซกแกะมาให้ วางไว้ข้างๆนรินทร์แล้วลงมือกินต่อ แซก มีอะไร ก็ กูอยากกินปูอ่ะ อยากกินแล้วมาบอกกูเพื่อ แซกที่กระโดดกระป๋องเบียร์เข้าปากนั่งพิงเปอยู่ ก็พูดขึ้นมา พร้อมกับเหลือบมองแมนไปด้วย มึงแม่ง แมนลุกพรวดไปหยิบเบียร์มา 3-4 กระป๋อง แล้วเดินไปยังเตาปิ้งย่าง ก่อนจะนั่งลงที่เก้าอี้ข้างๆเตา และกระดกเบียร์นั่งอยู่คนเดียว ทำไมมานั่งตรงนี้คนเดียววะ สันที่เดินสบายตัวออกมาจากบ้านนั้น โดยที่มีนุเดินตามหลังมาอย่างช้าๆ สันทักแมนขึ้น เมื่อเห็นแมนนั่งดื่มเบียร์อยู่หน้าเตาคนเดียว แมนมองมาที่สัน แต่ก็ไม่ได้ตอบอะไร เอาแต่นั่งดื่มเบียร์อย่างเอาเป็นเอาตาย สันมองไปยังกลุ่มของพลอยที่อยู่หน้าหาดก็เห็นแซกหันไปมาทางที่แมนนั่งดื่มเบียร์อยู่เหมือนกัน สันกระตุกยิ้มส่ายหน้าเบาๆ แล้วจับมือของนุเดินเข้าไปหาแซกเอาพี่ซัน ไอ้หนู ทำอะไรกันอยู่เนี่ยคะ มาเลยมาเลยมานั่งเลย หนูเงยหน้ามองสัน สันก็พยักหน้า เป็นเชิงอนุญาตให้นุไปนั่งกับเพื่อนได้ เดี๋ยวพี่แกะพวกของกินไปให้นะ ใส่เสื้อคลุมไปด้วย เดี๋ยวจะไม่สบายเอา สันพูดบอกกับหนู พร้อมกับถอดเสื้อคลุมของตน ที่หนูเป็นคนบังคับให้ซันใส่ แล้วเอามาสวมให้หนูแทน แล้วพี่โอเค เดี๋ยวกลับมานั่งด้วย ซันขยี้ผมนุเบาๆด้วยความเอ็นดู ถ้าไม่ติดว่าเพื่อนของหนูและเพื่อนของตนอยู่นั้นก็คงหอมแก้มนุไปแล้ว งั้นนุไปนั่งกินกับเพื่อนนะ ครับ พี่รักนุนะ ซันก้มลงมากระซิบเบาๆที่ข้างหูของหนูก่อนที่นุจะเดินไปนั่งกับเพื่อน หลังจากที่นุไปนั่งข้างๆพลอยก็ถูกพลอยสัมภาษณ์ทันทีว่าเมื่อครู่นี้ซันกระซิบพูดอะไร ซันมองมาที่นุด้วยสายตาหวงแหนและรักใคร แล้วยิ้มให้ก่อนจะเดินไปนั่งข้างๆแซก ทำอะไรให้มันงอนอีกล่ะ มึงรู้ <laughs> กูเป็นเพื่อนมึงมากี่ปีแล้ววะ มึงคิดว่ากูดูไม่ออกหรือไง กูกลัวจะเสียมันไปวะ มึงก็ลองตัดคำว่ากลัว กับคำว่าเพื่อนออกไปสิวะ <laughs> มึงก็พูดง่ายนี่ ถ้าแม่งมันเป็นผู้หญิงอ่ะ กูคงไม่ปล่อยให้มันคลาคสังอยู่แบบเนี้ย กูก็เป็นผู้ชาย เมียกูก็ไม่ใช่ผู้หญิง มันอยู่ตรงนี้เว้ยเพื่อน ซันกำมือกระแทกเข้าไปที่อกข้างซ้ายของตนเองเบาๆแล้วกอดคอแซกไปด้วย <laughs> เอาไหมวะ แซกกระตุกยิ้มเปิดกระป๋องเบียร์ยื่นให้ซัน ซันก็รับมาถือไว้ในมือ ขอบใจ ซันปล่อยให้แซกใช้ความคิดอยู่กับตัวเองโดยที่ไม่ได้ถามอะไรต่อ ก่อนจะไปหยิบกุ้งปูหอยกางใส่ถาดมานั่งข้างๆแล้วลงมือนั่งแกะให้หนูส่วนแซกก็ยังคงจ้องมองแมนที่นั่งอยู่ไกลๆคนเดียวตลอดเวลา ก่อนที่จู่ๆจะหันมาหาซันแล้วพูดประโยคนี้ออกมา มึงว่ากูจะรวบหัวรวบหางแม่งคืนนี้เลยดีไหมวะ มึงว่าไงนะ ซันที่ได้ยินไม่ค่อยชัดถึงกับชะงักมือที่กำลังแกะกุ้งให้หนูค้างเอาไว้แล้วทวนประโยคของแซกเมื่อครู่ กูถามว่ากูควรจะรวบหัวรวบหางเชี่ยแมนคืนนี้ดีไหมวะ มึงคิดเดียวเหรอวะ เออ กูแม่งรอไม่ไหวละ <laughs> ไม่กลัวเสียมันไปแล้วไงไอ้เชี่ยเสือ มึงอย่ามาทำให้กูเขวดิวะ มึงบอกกูเองไม่ใช่ไง ให้ตัดคำว่ากลัวกับคำว่าเพื่อนออกไปก่อนอ่ะ งั้นกูขอถามมึงแค่คำเดียว อะไรวะ มึงจริงจังกับมันหรือเปล่าอะ ถ้ามึงคิดจะจริงจัง กูก็จะไม่ห้าม แต่ถ้ามึงเพียงแค่คิดว่าจะครอบครอง อยากได้ อยากลอง กูขอเตือนมึงว่าอย่า มันก็เพื่อนมึง มึงก็น่าจะรู้ดีว่ามันเป็นคนยังไงมึงจะทำอะไรมันตามมึงไม่ทันหรอก ถ้ามึงสงสารมันมึงก็
กูจริงจัง
<laughs> ก็แค่นั้นแหละ เอาไปง้อซะ ซันยิ้มออกมาพร้อมกับยื่นจานปูที่แกะแล้วให้แซกเอาไปให้แมน เพราะซันรู้ดีว่าของโปรดแมนนั้นคือปูทะเล <laughs> มันคงจะกินน่ะถ้ากูไม่ได้แกะให้ แซกลุกจากเปขยับมานั่งข้างซัน ก่อนจะหยิบปูในถาดที่ซันเอามา นั่งแกะปูให้แมนด้วยตัวเอง ซันส่ายหน้าเบาๆพร้อมกับกระตุกยิ้มมุมปากแล้วลุกขึ้นมาตบบ่าแซกเบาๆอย่าหนักนะมึง ห้องกูไม่เก็บเสียง <laughs> บอกมึงเหอะสัตว์ แซกโต้กลับด้วยใบหน้าที่เปื้อนรอยยิ้มแล้วเหลือบไปมองแมน ส่วนซันก็เอาของทะเลที่แกะเรียบร้อยมาให้หนูพร้อมกับนั่งลงข้างๆหนู กินไปด้วยป้อนหนูไปด้วยนรินกับพลอยก็ได้แต่นั่งเขินมองหนูกับซันด้วยความฟิน จนเวลาล่วงเลยถึงเที่ยงคืน นรินก็ขอตัวกลับห้องพาพลอยไปนอนเพราะตอนนี้เอง สาวแว่นร่างเล็กเมาไม่ได้สติไปแล้วแถมของทะเลที่เหลือพลอยก็ซัดเกลี้ยงจนลุกเดินไม่ไหว ก็ได้นรินที่ไม่ได้ดื่มพากลับห้องไป เหลือเพียงซันกับหนูที่นอนอยู่บนเสื่อริมทะเลด้วยกันสองคน ส่วนแซกกับแมนนั้นซันหันไปอีกทีก็ไม่เจอแล้ว พี่ซัน ดาวที่นี่สวยจัง หนูชอบเหรอ ซันหันหน้ามาถามร่างเล็กที่ตอนนี้นอนหนุนแขนซันมองดูดาวบนฟ้าที่ตอนนี้ส่งแสงระยิบระยับเต็มไปหมด ครับ ไม่ได้เห็นดาวเยอะแบบนี้มานานแล้ว งั้น ไว้คราวหน้า พี่จะพาไปที่ที่มีดาวเยอะกว่านี้นะ ดีไหมครับ หนูหันควับมามองหน้าซันทันที จริงนะ ครับ พี่สัญญา วงแขนเล็กโอบกอดตัวของซันแน่นพร้อมกับซุกหน้าแนบไปกับอกของซัน พี่ซัน ครับ พรุ่งนี้หนูมีอะไรจะให้ด้วยล่ะ หนูเงยหน้าขึ้นมามองหน้าซัน ให้พี่ ครับ เอาไว้ให้พรุ่งนี้เช้าก่อน พี่ชักอยากจะให้เช้าแล้วสิ พี่ซัน หนูสะดุ้งเมื่อจู่ๆซันก็ใช้วงแขนทั้งสองข้างโอบตัวของหนูแล้วอุ้มลุกขึ้น กลับเข้าห้องกัน พี่ว่า
ไม่เอาอ่ะ
ซันยังพูดไม่ทันจะจบหนูก็ยกมือขึ้นมาปิดปากของซันเอาไว้ ไหนว่าคืนนี้จะตามใจพี่ไงครับ หืม ก็ช่วงเย็นพี่ซันทำไปแล้วอ่ะ ก่อนลงมานี่ก็ด้วย แล้วหนูชอบหรือเปล่า ไม่ตอบ แสดงว่าชอบนะ <laughs> พี่ซัน ไม่เอานะเว้ย ขณะที่กำลังเดินเข้าบ้าน จมูกโด่งที่ซุกไซสูดดมความหอมตามเนื้อตัวของหนู จนเข้ามาในตัวบ้านซันก็ไม่รอช้ารีบตรงไปยังบันไดขึ้นไปชั้นสองแล้วเข้าไปในห้องตัวเองในทันที
พี่ซันจะไปไหน
อาบน้ำ ซันตอบเสียงเฉยชาทำเอาหนูเจ็บแปลบที่ใจ ก่อนจะปล่อยมือจากแขนของซันอย่างหมดแรง หลังจากนั้นซันก็เข้าไปอาบน้ำจริงๆ เป็นหนูที่ตอนนี้กระวนกระวายใจอยู่ไม่สุขจึงตัดสินใจก้าวเท้าลงจากเตียง แล้วตรงไปยังที่ตู้ถอดเสื้อผ้าของตัวเองออกจนหมด แล้วหยิบผ้าขนหนูในตู้มาพันช่วงล่างเอาไว้ ก่อนที่จะค่อยๆเดินเข้าไปยังหน้าประตูห้องน้ำหนูขมวดคิ้วเมื่อเดินมาหยุดที่หน้าประตูห้องน้ำแต่กลับไม่ได้ยินเสียงของซันอาบน้ำเลยสักนิด ร่างเล็กค่อยๆเอาตัวเองแนบไปกับประตูห้องน้ำจังหวะนั่นเอง ประตูห้องน้ำก็ถูกเปิดออกจากแรงพิงประตูของหนูเพราะซันไม่ได้ล็อกประตูห้องน้ำเอาไว้ ซันที่นั่งรอหนูอยู่แล้วในห้องน้ำ ก็กระตุกยิ้มพร้อมกับคว้าตัวหนูไว้ได้ทัน ก่อนจะดึงตัวของหนูมานั่งตักตน ซึ่งตอนนี้ซันนั่งอยู่บนฝาชักโครกโดยที่ไม่ได้ใส่เสื้อผ้าแม้แต่ชิ้นเดียว หนูเองพอตั้งตัวได้ก็หน้าร้อนเห่อซุกหน้าลงกับอกแกร่งของซันด้วยความอาย จะมาแอบดูพี่อาบน้ำเหรอครับ เปล่าซะหน่อยอ่ะ ไม่ได้มาแอบดูพี่ แล้วมาทำอะไร ไหนตอบพี่สิ คือ หนูถึงกับเป็นบายเมื่ออยู่ในสถานการณ์แบบนี้ ก่อนหน้าที่คิดว่าจะเข้ามาอาบน้ำกับซันเพื่อง้อซัน คิดว่าซันโกรธตัวเองแต่ตอนนี้กลับถูกซันไล่ต้อนจนเสียรู้ซันเข้าให้แล้ว หืม ว่าไง หนูอยากอาบน้ำกับพี่อ่ะ พออาบน้ำล้างตัวทำทุกอย่างให้หนูเสร็จซันก็อุ้มตัวของหนูออกมาจากห้องน้ำแล้วค่อยๆวางตัวหนูลงกับเตียง ก่อนจะทำการเช็ดตัวให้กับหนูและทำการใส่เสื้อผ้าให้ใหม่ ซันกดจมูกสูดดมความหอมที่แก้มขาวของหนูและห่มผ้าให้เรียบร้อย ส่วนตัวเองก็หาเสื้อผ้ามาใส่ ก่อนที่จะเดินไปจากห้องเพื่อไปตรวจดูความเรียบร้อยของบ้าน ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ EP นี้ สนุกกันไหมครับ รอติดตามตอนต่อไปด้วยนะ และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะครับ พี่นักอ่านคนไหนที่สนใจนิยายเรื่องเพียงสบตาที่มีทั้งเล่ม1และเล่ม2ก็สามารถหาซื้อได้ที่ร้านนายอินและ B2S ทุกสาขาทั่วประเทศและศูนย์หนังสือจุฬา และยังสามารถสั่งซื้อได้ที่แฟนเพจเลยครับ และอย่าลืมกดติดตามแฟนเพจเพื่อที่จะไม่พลาดกิจกรรมดีๆอีกมากมายด้วยนะครับ
หนังสือเสียง Eye Contact เพียงสบตา นิยายดังอันดับหนึ่งของนามปากกานุมาแล้ว นิยายที่สร้างตำนานและปรากฏการณ์อย่างมากมาย ติดอันดับหนึ่งมาแล้วทุกเว็บไซต์ อันดับหนึ่งนิยายเรื่องฮิตจาก Read a Write อันดับหนึ่งนิยายมาแรงจาก Fiction Rock อันดับหนึ่งนิยายยอดอ่านสูงสุดจากธันวาลัย และเป็นนิยายวายที่ติด top chart 30 เว็บ Read a Ride มาอย่างยาวนานถึง 1 ปี 7 เดือน ปัจจุบันติด bestseller หนังสือขายดีร้านนายอิน B2S และ MEB eBook ยอดอ่านรวมตอนนี้มียอดอ่านมากถึง 12 ล้านวิว แล้ววันนี้พร้อมให้ดาวน์โหลดในเวอร์ชั่นหนังสือเสียงจากทุก EP ที่พี่ๆท่านผู้ฟังได้ฟังผ่าน YouTube มีหลาย EP ที่มี NC แต่เราต้องตัดเนื้อหาส่วนนั้นออกไป เมื่อวันนี้พี่ๆท่านผู้ฟังสามารถไปดาวน์โหลดเวอร์ชั่นเต็ม แบบไม่มีการตัดฉาก NC ออก ฟังกันฟินๆ ยาวๆได้ที่เว็บไซต์ MEB กับราคาที่แสนจะย่อมเยาและคุ้มค่าแบบสุดๆ รอช้าไม่ได้แล้ว ไปโหลดกันได้เลยณบัด now
ลิงก์ดาวน์โหลดแอดจะทิ้งเอาไว้ด้านล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ